สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาลองหัดเปลี่ยนซีลนะครับผม ตัวนี้ ก็ได้จากร้านรับซื้อของเก่านะครับ เหมือนจะมีรอยกระแทกหรืองัดอะไรสักอย่างนี่นะ เขารัดไว้แต่สงสัยเขาไม่ทำต่อนะครับ คิดว่าเนี่ย เห็นไหมรอยงัดรอยอะไรมันเต็ม ขาด ตัวนี้ก็ได้มาจากร้านรับซื้อของเก่าเหมือนกัน ตัวนี้ยังสภาพ หลวมไม่หลวมเราดูยังไง ต้องขยับดูนะครับ ลูกก้านตัวนี้หลวมไหม ตัวนี้แน่นนะขยับ แน่นอยู่ตัวนี้ก็ยังมีนิดๆแต่ก็ยังได้ ก้านนะครับ ก้านมันโยกไหม ขยับซ้ายขวาอย่างนี้ ได้อยู่นะครับ ขยับซ้ายขวาอย่างนี้ได้ โยกขึ้นโยกลงนี่ไม่กักกักนี่ก็ได้อยู่ ตัวนี้ก็ ลูกปืนน่าจะมีปัญหานะตัวนี้นะ เบียดอะไรสักอย่างหรือเปล่าหมุนไม่ไปเลยครับ ไปอยู่เบียดซีลหรือเปล่า น่าจะมีการ ขันซีลเลยเบียดลูกปืนนะครับตัวนี้ ปกติผมเคยเปลี่ยนซีลแบบว่า รื้อแข็งเนาะ ตอนนี้ ไม่รื้อ จะลองทดสอบนะครับ ผมก็ไปหาเหล็ก ซี่ล่มนะครับซี่ล่มที่มันแข็งๆหน่อยนะครับ ซี่ล่มที่เขาไม่ใช้แล้วนี่นะครับ ก็มาเจียปลายมันแหลมๆนะครับ ก็จะลองเอาออกลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ก็จะเสียบไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ เสียบแล้วก็จะงัดขึ้น จะขึ้นไหม เขาน่าจะทำหมดความสามารถเหมือนกันแล้วเนี่ยผมว่า เห็นไหม ก็ มันจะเริ่มขยับนะครับ ข้อเสียของมันคือเวลางัดนี่ครับ บ่าซีลข้างในนี่มันจะเป็นรอยนิดนึงเด้อนี่เด้อถ้างัดแบบนี้เด้อ ถามว่ามันถูกต้องไหมนะครับทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกหรอกครับ แต่ว่า ก็ทำให้เพื่อนช่างดูเฉยๆว่ามันเอาออกได้ไหมถ้างัดแบบนี้เนาะ มันถูกหลักการมันก็ไม่ถูกหรอกนะครับ แต่ว่า อะไรที่เรา จะทำเซฟเวลาอะไรก็ทดลองทำดูนะ เห็นไหมนั่นเล็ก แสดงว่าแข็งไม่พอนะครับ งอแล้ว ก็จะเสียบฝั่งนี้ดูนะครับ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ไงทีนี้ มัดจนลวดขาดเลยนะ โอ้ อันนี้แข็งจริง เยินหมดเลยฮะ เยินหมดเลย อย่างนี้จะไหวไหมเนี่ย ขอบบ่าซีลเป็นรอยแล้วผมว่า หมดกันเลยงานนี้ ไม่ออก เอาฝั่งนี้ดูที่มันจะออกไหมฝั่งนี้เนี่ย ขึ้นไหม ฝั่งนี้ขึ้นไหม ปิดพัดลม ค่อยๆแซะไปแล้วก็งัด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 ขึ้นมานะ ฝั่งนี้มันดูมันจะออกง่ายนะ แต่ไม่ออก มันเหมือนจะออกแต่ไม่ออกครับ อึ๊บ โอ้ เนี่ย เยินเลย ถามว่ามันเป็นรอยเยอะไหม มันน่าจะเป็นรอย ตรงนี้ก็น่าจะมีรอยบ้างนะครับ ต้องเช็คดู อ๋อ ที่มันหมุนไม่ได้เพราะมันติดซีลนี่เองนะ แต่ถ้าไม่ติดแล้วมันก็หมุนอยู่ เช็คดูดีๆนะครับ มันได้ไหม ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้ออกไหมเนี่ย มันลึกหน่อย โอ้โห ตัวนี้ไม่ออกนะครับ จังหวะงัดตัวนี้มันมี จังหวะตัวนี้มันไม่ได้ ก็ทำให้หมุนหมุนหมุนมันนะ ขยับแล้วครับผม มันเริ่มขยับแล้วตัวนี้ โอ้โห ไม่ออกอีก ยุ่งเลยทีนี้ ไม่ขึ้น ขึ้นแต่ลวดอะไรไม่รู้ ขยับละขยับละ ขยับทีละข้างฮะ ค่อยๆงัดทีละข้าง ก็มันเผยอขึ้นมานิดนึงแล้ว เนี่ยมันเผยอขึ้นมานิดนึงแล้วก็ ต้องค่อยๆ โอ้โห ขอบเป็นรอยไหมลองดูใกล้ ขอบบ่าไม่เท่าไหร่แล้วแต่กลัวตรงนี้ครับ กลัวตรงนี้มันจะเป็นรอยครับ ก็ต้องเช็คดูดีนะครับตรงนี้ โอ้ ก็จะออกได้ ถ้าตรงนี้เป็นรอยก็จบกันเลยนะครับเนี่ย ก็ลองสัมผัสดูนะครับถ้ามัน สัมผัสกึกกึกกึกนี่ก็น่าจะเป็นรอยไม่เป็นนะครับ ดูแล้วไม่เป็น ดูแล้วมันก็ยังไม่มีรอยนะ หมุนให้ดูมีไหม ส่วนรอยตรงบ่า ตรงรอบนอกนี่ก็เป็นเฉพาะด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นเนาะ ก็ครั้งแรกที่งัดเปลี่ยนซีลแบบนี้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ลองทำดูครับผม เหล็กคันร่มเก่านะครับเหล็กคันร่มขาร่มก็ แขนกลางร่มเนี่ยมันแข็งดีครับเหล็กตัวนี้ ใช้ได้นะครับหรือใครจะใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับลองดู ตัวนี้สภาพมันดีอยู่ไม่น่างัดหรอกผมจะไม่งัดมันหรอก เก็บไว้ดีกว่า โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ